เราน้ำออกก่อน หลังจากนี้เชื่อมเสร็จก็เทลงไปรวมกันเลย เทลงไปรวมกัน
เทลงมารวมกันเลย พร้อมกับใบเตย
พร้อมกับใบเตย เดี๋ยวเราก็เอาใบเตยขึ้นมาแล้ว
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ๋อยังครับ
ตรงนี้คือน้ำต้ม
ที่เข้าไปขาย